ก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนนะครับผมพบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้แอร์ก็จะมาอัปเดตนะครับ พูดถึงอนิเมะที่มีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ว่าจะมีสักกี่ตอนแล้วก็เนื้อเรื่องในมังงะส่วนไหนนะครับ ที่คาดว่าจะถูกตัดบ้าง เดี๋ยวแอร์จะมาอัปเดตให้ฟังกันเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องของการประกาศฉายอนิเมะในวันที่ สี่ มิถุนายนนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการประกาศว่าจะมีการสร้างอนิเมะภาคใหม่นะครับ อย่าง The New Prince of Tennis ยู สิบเจ็ด World Cup Semi Final ก็คือเป็นรอบรองชนะเลิศนั่นเองนะครับ ก็เป็นภาคต่อจาก ยู สิบเจ็ด World Cup ที่ฉายเมื่อปีก่อนครับสำหรับโลโก้ของ The New of Prince of Tennis ยู สิบเจ็ด World Cup ในรอบ Semi Final ที่จะปลดปล่อยออกมาในอีก สอง ปีข้างหน้าครับ ก็จะมีโลโก้โดยใช้เฉดสีอย่างเช่นสีแดงนะครับกับสีดำปนกันนะครับ ซึ่งสื่อถึงทีมชาติญี่ปุ่นที่กำลังแข่งกับทีมชาติเยอรมันนะครับ ในรอบรองชนะเลิศ ส่วนกำหนดการฉายก็จะเป็นภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็อีก สอง ปีข้างหน้านะครับ ก็อีกไม่นานเท่าไหร่นะครับ ถ้าพูดถึงอนิเมะที่กำลังจะมาถึง เดี๋ยวแอร์จะสรุปภาพรวมของอนิเมะช่วงแรกก่อนนะครับ อนิเมะช่วงแรกนะครับทำมาทั้งหมด สิบสาม ตอนด้วยกันนะครับ จากมังงะภาค World Cup ช่วงแรกทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตอนด้วยกันนะครับ ก็เฉลี่ยว่า หนึ่ง ตอนนะครับ ใช้มังงะในภาค World Cup ไป สิบ ตอนแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่าอนิเมะนะครับจะตัดเนื้อเรื่องจากมังงะออกไปเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีตของดุ๊กสมัยอยู่ทีมฝรั่งเศส หรือจะเป็นอดีตของคินทาโร่นะครับที่ได้พบกับคุณยายสึกิ เนื้อเรื่องอื่นๆที่ถูกตัดหายไปก็จะเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้แอดได้ทำสรุปคลิปออกมาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ทีนี้จะมาพูดถึงอนิเมะที่กำลังจะมาในอีกในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่าอีกสองปีข้างหน้าเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มากันที่เนื้อเรื่องก่อนเลยนะครับ เนื้อเรื่องนี้นะครับจะเน้นไปที่การแข่งขันรอบรองชนะเลิศ แมตช์ระหว่างทีมญี่ปุ่นเจอกับทีมเยอรมันยาวๆไปเลยนะครับ คล้ายๆกับอนิเมะที่เราเคยดูนะครับ อย่างแมตช์ระหว่างเซคุเจอกับเฮียวเท หรือเซคุเจอกับริไคนะครับ จะไม่เหมือนกับอนิเมะภาค World Cup ช่วงแรกที่แบบโอ้โหตัดเร็วมากครับ แล้วก็สิ้นสุดไปที่แมตช์เอาชนะทีมฝรั่งเศสได้เนาะ มีบางคนถามแอดว่าโอ้โหแอดภาคนี้จะมีสักกี่ตอนล่ะอืมถ้าให้แอดวิเคราะห์นะครับ จากอนิเมะครั้งที่แล้วนะครับ จะมีการตัดเรื่องนะครับ อย่างเช่นอดีต ภาพย้อนกลับในอดีต ในเรื่องของตัวละครอื่นๆ ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครต่างชาติ ตัวละครฝั่งทีมญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ก็จะมีน้อยมากนะครับที่จะมาทำเป็นอนิเมะเนาะ มีแค่เรื่องราวระหว่างเทสกะกับฟูจิที่สองคนนี้นะครับ ได้แข่งขันกันก่อนที่เทสกะจะย้ายไปอยู่ทีมเยอรมัน ก็แค่นั้นเองครับ อย่างเช่นเดียวมือสามอย่างเงี้ย อ่า เริ่มต้นเลยนะ โอนิปะทะคิวพี จะมีจำนวนตอนในมังงะตั้งแต่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง สองร้อยแปดสิบหก สิบสอง ตอนนะครับ เป็นการลงสนามของคุณลุงโอนิครั้งแรกในภาค World Cup แน่นอนครับในเรื่องในมังงะจะเป็นแบบว่าเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของ คิว พี ว่ากว่าจะถึงวันนี้ได้ผ่านอุปสรรคอะไรบ้างนะครับ อันนี้แอดคาดการณ์ว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อนิเมะจะตัดเนื้อเรื่องส่วนนี้ทิ้งไป แอดคาดว่าคู่นี้นะครับอนิเมะคงใช้จำนวนตอนสักหนึ่งตอนครึ่งก็น่าจะจบ คู่นี้แล้วนะครับอ่ะมาที่คู่มือสองครับนีโอคู่กับดุ๊กเจอกับเบอร์ตี้คู่กับแดมาเป็นคู่หัวมือโปรสุดแข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในมังงะตั้งแต่ สองร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สองร้อยเก้าสิบหก เก้า ตอนนะครับถ้าใครอ่านมังงะมานะครับไฮไลท์ในคู่นี้จะไปอยู่ที่ความสามารถสุดโกงของนีโอที่สามารถกลายเป็นเบียรุอินและผู้เล่นต่างชาติคนอื่นได้จุดสำคัญในฉากนี้นะครับให้เน้นไปที่นีโอนะครับได้กลายเป็นผู้เล่นทีมอารามิโนทีมปริศนาที่เรียมะและคินาโร่เข้าไปถล่มทีมจนเละเทะนะครับถ้าเราไปดูในอนิเมะนะครับอนิเมะได้กล่าวถึงทีมนี้แค่ว่าทีมนี้ได้สละสิทธิ์ถอนตัวไปแล้วก็ภาพตัดมาที่เรียมะกับคินาโร่กำลังหลับนะครับก็กลายเป็นว่า เนื้อเรื่องที่พูดถึงทีมอารามิโนก็มีแค่นี้นะครับถ้าใครอ่านมังงะมานะครับจะเข้าใจว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นเนาะทำไมสองคนนี้ถึงหลับแบบโอ้โหแบบ ขนาดนี้นะครับคือหลับยาวๆถูกไหมดังนั้นถ้าอนิเมะจะตัดทีมอารามิโนออกไปเนื้อเรื่องแอดว่าก็จะงงมากๆเลยครับอย่าลืมนะครับว่าในมังงะในตอนที่เจ้าซีด้านะครับก็คือเป็นตัวแทนทีมสเปนเนาะได้ปลอมตัวเป็นสมาชิกทีมอารามิโนอันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าอนาคตนะครับอนิเมะรอบชิงจะเป็นยังไงต่อไปเนาะก็มีความเป็นไปได้ว่าฉากที่นีโอได้กลายเป็นผู้เล่นทีมอารามิโนนั้นจะถูกตัดออกไปตามจำนวนที่แอดคาดไว้นะครับสำหรับคู่นี้แอดว่าน่าจะมากสุดแค่หนึ่งตอนครับสำหรับอนิเมะนะครับผม แล้วก็มาที่เดียวมือสองโอ้โหน่าจะเป็นคู่ที่ไฮไลท์สำคัญในอนิเมะภาคนี้เลยนะครับเทสกะปะทะกับยูกิมุระที่มีจำนวนตอนในมังงะตั้งแต่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงสามร้อยสิบเก้าครับทั้งหมดยี่สิบสองตอนด้วยกันครับเป็นการแข่งขันที่ใช้จำนวนตอนในมังงะเยอะมากที่สุดแล้วนะครับส่วนการแข่งขันนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวแอดก็ได้สรุปคลิปไปแล้วเนาะว่าเป็นยังไงนะครับหรือจะเข้าไปอ่านมังงะตัวเต็มได้เลยนะครับแอดว่านะครับคู่นี้ถ้านึกถึงจำนวนตอนที่ใช้ไปแบบเต็มๆแล้วก็น่าจะเหมือนกับเรียวมะเจอกับเจ้าปรินซ์นะครับก็ยาวๆนะครับสองตอนเต็มๆน่าจะมากที่สุดสำหรับคู่นี้นะครับอ่ะแล้วก็มาที่คู่มือหนึ่งนะครับคิริฮาระคู่กับทานิกจิมะนะครับเจอกับบิสมาร์คคู่กับซิกฟรีดมีจำนวนตอนในมังงะตั้งแต่ สามร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยสิบเก้า ด้วยกันนะครับ ทั้งหมด สิบเก้า ตอนถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นแมตช์ที่คนอื่นนะครับมองว่าโอ้ยน่าสนใจน้อยที่สุดในทุกคู่ที่ผ่านมาครับ แต่แอดมองว่าแมตช์นี้นะครับมันเชื่อมโยงเนื้อเรื่องหลายอย่างเลยนะครับ เริ่มจากความสามารถที่เหนือกว่าเดวิลของคิริฮาระ อย่างที่ทราบกันดีนะครับในมังงะตอนนี้ครับที่ออกมาครับอาจารย์โคโนมิต้องทำ The Movie ริไคพัทเฮลเทในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งสภาวะของคิริฮาระจะมีลักษณะดวงตาเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ ที่แข่งกับฮิโยชินะครับ ก็ต่อเนื่องกันไปจากอนิเมะในภาค World Cup พอดิบพอดีเลยเห็นไหม ถ้าใครไม่อ่านมังงะมาก็จะงงได้ว่าสภาวะที่คิริฮาระใช้เออมันคืออะไร และตัวละครที่น่าสนใจก็ไม่แพ้กันคือจะเป็นทาเนกิจิมะนั่นเองที่ได้โชว์ความสามารถของเขาออกมา ส่วนตัวแอดว่าคู่นี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าคู่แข่งจะเป็นหน้าเดิมๆนะครับ ที่เจอกับฟูจิและก็ดุกครั้งก่อน แล้วก็แพ้ไปแล้วนะครับ คู่นี้แอดคาดว่าน่าจะหนึ่งตอนแหละในอนิเมะนะครับ แล้วก็มาที่เดียวมือหนึ่งเบียวรูอินปะทะกับวอล์กนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับลองมาจากคู่ของทิสกะปะทะกับยูกิโมระเลยนะครับ มีจำนวนตอนในมังงะตั้งแต่ สามร้อยสี่สิบ ถึง สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสอง ตอนนะครับ เบียวดินลงแข่งในศึก World Cup ครั้งแรก และครั้งสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เจอกับวอล์กกัปตันมือโปรทีมเยอรมันที่ว่ากันว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับในแมตช์นี้ เบียวดินได้ทุ่มเทสุดชีวิตได้ใช้สภาวะอาลัยวิญญาณและสภาวะอื่นๆนะครับอีกเยอะแยะเลยนะครับปะทะกับวอล์กที่มีสุดยอดโซนอย่างโซนแห่งการล้างบาปนั่นเองครับที่สร้างพายุหมุนทั่วสนามเลย อันนี้แอดก็อยากเห็นมากเลยนะครับว่าอนิเมะนะครับจะทำออกมาอย่างไงนะครับเพราะเป็นท่าไม้ตายที่โอ้โห เวอร์สุดๆครับคู่นี้แอดคาดการณ์ว่าน่าจะสองตอนเต็มๆครับจึงน่าจะคาดว่าจะจบนะครับ ส่วนบทบาทของเจ้าเรมะแน่นอนครับ บทบาทของเจ้าหนูใส่หมวกคนนี้ในรอบ semi-final ไม่มีบทแข่งขันอย่างแน่นอนครับ เป็นแค่ผู้ชมนั่งดูอย่างเดียวนะครับ ถ้าอนิเมะไม่ทำเพิ่มเติมก็จะกลายเป็นครั้งแรกนะครับที่เรียวมะตัวเอกของเรื่องนี้นะครับ บทน้อยแน่นอนครับ แต่อย่าลืมว่าระหว่างแข่งขันในช่วงนั้นนะครับ ก็จะมีบทของเรียวกะเจอกับราฟด้วยกัปตันทีมอเมริกา อันนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีว่าอนิเมะจะทำออกมาไหมในอีกสองปีข้างหน้า จะตัดเนื้อเรื่องมังงะออกไปเยอะหรือเปล่า หรือมาเต็มๆตามมังงะเลย อันนี้เราก็ต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับอนิเมะที่คาดว่าจะมานะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่แอดคาดการไว้นะครับว่าโอเคน่าจะมีจำนวนตอนประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้กะประมาณจากจำนวนตอนที่ภาค World Cup ที่ผ่านมานะครับ ส่วนคลิปนะครับขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่แอดลงคลิปช้านะเพราะว่าพอดีแอดตอนนี้นะครับติดงานเกี่ยวกับการเขียนหนังสือนะครับติวเข้าสอบแพทย์เนาะก็เลยเสียเวลาไปเยอะพอสมควรครับยังไงก็ตามครับแอดก็จะไม่หายไปไหนนะครับก็จะมีคลิปอัปเดตอยู่เสมอนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนี่ อย่าพลาดเลยนะครับ เป็นแมตช์ทีมสเปนปะทะกับทีมญี่ปุ่นอาโดเบะปะทะกับเจ้าโรมิโอนั่นเองนะครับผม อันนี้อย่าพลาดเลยนะครับ แอร์ก็กำลังแปลอยู่นะครับผม อาจจะออกคลิปช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ลืมผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครต้องการให้แอดลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรหรือจะสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะสอบถามพูดคุยกันเรื่องอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับแอดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีช่องทางการรับชมอย่างเช่น เพจ Med-Sci มังงะแอนด์ช็อปนะครับผม หรือจะเป็นทาง TikTok Med-Sci เก้าเก้า ก็รบกวนฝากไป Follow แล้วก็กดไลค์หน่อยนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนคอมเมนต์แอดเอาไว้อ่านในคราวหน้านะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ